บนะหนังบ,บทอัตตุรบทอัตตุรเป็นบทมักกิามี49องค์การที่กล่าวถึงปัญหาหลักเกี่ยวกับหลักการศรัทธาของอิสลามบทนี้ได้เริ่มต้นกล่าวถึงความน่ากลัวและความโกลาหลของวันกิยามะที่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะได้พบเห็นในสันการอันน่าสะพึงกลัว คือสถานการณ์แห่งการสอบสวนไม่มีผู้ใดที่จะข้ามปรามหรือปกป้องจากการลงโทษได้การสาบานด้วยสิ่งต่างๆ5้าอย่างนั้นชี้ให้เห็นถึงความสําคัญของเรื่องบทนี้ได้กล่าวถึงบรรดาผู้ยำเกรงขณะที่พวกเขาอยู่ในสวนสวรรค์อันสุขสําราญอยู่บนเตียงที่หันหน้าเข้าหากันอัลทรงประธานความสุขสําปานนานาประการให้แก่พวกเขาเช่นคู่ครองที่สวยงามการพบปะอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากับบุตรหลาน ความปลื้มปิติยินดีกับอาหารและเครื่องดื่มนานาชนิดผลไม้และอาหารพวกเนื้อชนิดต่างๆความต้องการและความปรารถนาและอื่นๆจากนี้ในจำพวกของความสุขสำราญไม่เคยพบเคยเห็นและนึกคิดมาก่อนเลยบทนี้ได้กล่าวถึงสารของมูฮัมหมัดสลลัลฮุอะลวัสัลลัมโดยที่อลัลลอฮได้โปรดปรานให้แก่มูฮัมหมัดด้วยการเป็นนบีและเป็นรอซูล ดังนั้นมูฮัมหมัดจึงไม่ได้เป็นนักเล่นกลหรือเป็นคนวิกลจริตตามคำกล่าวอ้างของพวกปฏิเสธบทนี้ได้กล่าวปฏิเสธข้อกล่าวอ้างที่เป็นความเท็จของพวกมุชริกีนที่เกี่ยวกับการเป็นนบีของมูฮัมหมัดสลลลอุอะัยวะสลัมและได้ตอบโต้พวกเขาด้วยหลักฐานอันชัดแจ้งและข้อพิสูจน์ที่เด็ดขาดหนักแน่นพร้อมกับได้นำหลักฐานที่บ่งชี้ถึงข้อเท็จจริงของสารของมูฮัมหมัด สลลลฮุเยเลวะสลามมาแสดงให้เป็นที่ประจักษ์ในตอนท้ายของบทได้จบลงด้วยการเน็บแนมพวกปฏิเสธศรัทธาและบรรดาจเจวิตของพวกเขาโดยการประนามและการตำหนิและได้อธิบายถึงการดื้อรั้นอย่างฉกาดของพวกเขาและใช้ท่านาสุลลลลสลลลฮุเยเลวะสล,ล,ลามอดทนต่อการถูกทำร้ายในแนวทางของอลัลลอฮ์จนกว่าความช่วยเหลือของอลัลลอฮ์จะมาถึง บทนี้ถูกขนานนามว่าบทอัตตูดเพราะอัลลอฮ์ทรงเริ่มต้นบทด้วยการสาบานต่อภูเขาอัตตูดซึ่งพระองค์ทรงสนทนากับท่านนาบีมูซาอะัลฮิสลาดดังนั้นภูเขาอัตตูดจึงได้รับแสงสว่างและความอุดมสมบูรณ์จากพระเจ้าทําให้เป็นแหล่งหรือสถานที่ที่มีเกียรติเหนือบรรดาภูเขาทั้งหลายในโลกบิิมลา ด้วยพระนามของอลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอวัต,ตูรขอสาบานต่อภูเขาอัต,ตูร์รขอสาบานต่อคำพีที่ถูกจารึกไว้มมนในม้วนกระดาษหรือหนังที่กลางแผ่ ขอสาบานต่ออาคารที่มีผู้ไปเยือนอย่างสม่ำเสมอขอสาบานต่อท้องฟ้าที่อยู่เบื้องสูงขอสาบานต่อทะเลที่ลุกโชนช่วงในวันกียร์มาแท้จริงการลงโทษของพระผู้อภิบาลของเจ้าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนมไม่มีผู้ใดจะปกป้องมันได้ายร วันที่ฟ้าจะสั่นสะเทือนอย่างโลกาหุนและเทือกเขาจะปลิวว่นกระจัดกระจายาวยลลมอดิิังนั้นความหายนะะในวันนั้นจงประสบแก่บรรดาผู้ปฏิเสธ บรรดาที่พวกเขาอยู่ในการมั่วสุมการและเล่นอย่างไร้สาระวันที่พวกเขาจะถูกผลักลงนรกยานนำอย่างผลักใสไล่สุ่งนี่คือไฟนรก ซึ่งพวกเจ้าเคยปฏิเสธมันนี่คือเลขคนหรือว่าพวกเจ้ายังมองไปเห็นจงเข้าไปเผาไหม่ในนั้น พวกเจ้าจะทนได้หรือไม่ได้ก็เท่าเทียมกันสำหรับพวกเจ้าแท้จริงพวกเจ้าจะถูกตอบแทนตามที่พวกเจ้าได้กระทำไว้เท่านั้นอุกแท้จริงบรรดาผูย้ยำเกรงนั้นจะได้อยู่ในสวนสวนรรค์และความสุขสำราญแทกีริบิมาอูตาฮุมร็อบบุฮุมวะวะก่ฮุมร็อบรุฮุมละซาบัลญะฮรม ได้รับความสุขอันล้นพ้นตามที่พระผู้อภิบาลของพวกเขาได้ประทานให้แก่พวกเขาและพระผู้อภิบาลของพวกเขาจะคุ้มครองพวกเขาให้พ้นจากการลงโทษของนรกรบ,นนบุุกวมมมามพวกเจ้าชาวสวรรค์จงกินจงดื่มอย่างสบายใจตามผลงานที่พวกเจ้าได้กระทำไว้เถิด

วาตบัิดดมุุรีนและบรรดาผู้ศรัทธาบรรดาลูกหลานของพวกเขาได้ดำเนินตามพวกเขาด้วยการศรัทธาเราได้ให้ลูกหลานของพวกเขาอยู่ร่วมกับพวกเขา และเราจะไม่ให้การงานของพวกเขาต้องลดหย่อนลงจากพวกเขาแต่อย่างใดแต่และคนจะรับการประกันในสิ่งที่เขาได้ขวนขวายไว้และเราจะเพิ่มพูนให้แก่พวกเขาซึ่งผลไม้และเนื้อตามที่พวกเขาต้องการ พวกเขาจะเปลี่ยนถ้วยแก้วกันในสวรรค์จะไม่มีการพูดจาที่ไร้าสาระและไม่มีการทำบาปต้า عليهم غلما <ون> มีเด็กวัยรุ่นของพวกเขาวนเวียนรับใช้พวกเขา สเสมือนว่าเด็กเหล่านั้นเป็นเช่นไข่มุกที่ปกปิดเอาไว้และบางคนในหมู่พวกเขาจะหันหน้าเข้าหากันสอบถามซึ่งกันและกันพวกเขากล่าวว่าแท้จริงแต่ก่อนนี้ในโลกดุนยา พวกเราก็อยู่กับครอบครัวของพวกเราเป็นผู้ที่มีความวิตกกังวลต่อการลงโทษของอัลลอฮฺดังนั้นอัลลอฮ์ได้ทรงโปรดปรานแก่เราและได้ทรงปกป้องเราให้พ้นจากการลงโทษแห่งไฟที่ร้อนเป็นพิษดังนั้นอัุนน,า,นามได้งโปรดปรานแก่เราและได้ทรงปกป้องเราให้พ้นจากการลงโทษแห่งไฟที่ร้อนเป็นฮิม ถ้าจริงเราได้วิงวอนขอต่อพระองค์ถ้าจริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงเอือ้อเฟื้อผู้ทรงเมตตาเสมอ <S <S ดันีนันั้นเจ้าจงกล่าวเตือนเนื่องจากความโปรดปรานแห่งพระผู้อภิบาลของเจ้าเจ้าจึงไม่ได้เป็นหวน และไไม่ได้้เป็นบาหรือพวกเขากล่าวว่าเจ้าเป็นกวีที่เราคอยภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นแก่เขาจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดว่าพวกเจ้าจงคอยความตายเถิด แท้จริงฉันก็อยู่ในหมู่ผู้รอคอยร่วมกับพวกเจ้า ا أ م م หรือว่าสติปัญญาของพวกเขาชายพวกเขาเชื่อเช่นนั้นหรือว่าพวกเขาเป็นกลุ่มชนผู้ฝ่าฝืนหรือพวกเขากล่าวว่า เขาได้ปั้นแต่งคำเพียอัลกุรอานขึ้นเองเปล่าดอกพวกเขาไม่ศรัทธาต่างหาก,มมหกาดังนั้นพวกเขาจึงนำคำกล่าวเช่นเดียวกันนี้มาหากพวกเขาเป็นผู้พูดจริงรห,หรือว่าพวกเขาถูกบังเกิดขึ้นมาโดยไม่มีผู้ให้บังเกิด หรือว่าพวกเขาเป็นผู้ให้บังเกิดตนเองได้หรือว่าพวกเขาเป็นผู้สร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินเปล่าเลยพวกเขาไม่เชื่อต่างหาก م م หรือว่าพวกเขามีขุมทรัพย์แห่งพระผู้บิบาลของเจ้า หรือว่าพวกเขาเป็นผู้มีอำนาจจัดการอมล,ม ه, ล م م มหรือว่าพวกเขามีบันไดเพื่อพวกเขาจะได้ฟังเรื่องราวต่างๆในชั้นฟ้าดังนั้นก็จงให้คนที่ฟังในหมู่พวกเขานำหลักฐานอันชั้นแจ้งมาอัมลละุบหนาตวลละมุบนู หรือว่าโปรงองทรงมีบุตรหญิงหลายคนและพวกเจ้ามีบุตรชายหลายคน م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  หรือว่าพวกเจ้าขอค่าจ้างพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงมีภาระนีสินทีหรือว่าพวกเจ้าขอค่าจ้างพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงมีภาระนี้สินนัก หรือว่าที่พวกเขามีสิ่งเร้นลับแล้วพวกเขาได้บันทึกไว้อยหรือว่าพวกเขาต้องการที่จะวางแผนร้ายแต่ว่าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นพวกเขาต่างหากที่จะถูกวางแผนร้ายอมลหรือว่าพวกเขามีพระเจ้าอื่นจากอัลลอฮ์ มหาบริสุทธิ์ยิ่งด่าอลัลลอฮจากสิ่งที่พวกเขาตั้งภาคีวอ่รวค,มมอค oo มมรคั้นเมื่อพวกเขาเห็นทิ้นส่วนหล่นลงมาจากฟากฟ้าพวกเขาจะกล่าวว่ามันเป็นเพียงก้อนเมฆร,รวมตัวพระองค์ ดังนั้นจงปล่อยพวกเขาเถิดจนกว่าพวกเขาจะพบวันของวันพวกเขาซึ่งในวันนั้นพวกเขาจะถูกทําให้เป็นลมหมดสติไปเองวันซึ่งแผนการร้ายของพวกเขาจะไม่อำนวยประโยชน์อันใดแก่พวกเขาและพวกเขาก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือเลย وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون และแท้จริงสําหรับบรรดาผู้อธรรมนั้นจะได้รับการลงโทษอื่นจากนั้นอีกแต่ว่าพวกเขาส่วนมากไม่รู้ واصبر لحكم ربك فانك باعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ดังนั้นพวกเจ้าจงอดทนต่อพระบัญชาของพระผู้อิบาลของเจ้าพระแท้จริงนั้นเจ้าอยู่ในสายตาของเราและจงแท้สองสดุดีด้วยการสรรเสริญพระผู้อภิบาลของเจ้าขณะเมื่อเจ้าลุกขึ้นยืนและส่วนหนึ่งของกลางคืนก็จงแท้สองสดุดีพระองค์และเมื่อยามคล้อยลับของหมู่ดวงดาว